ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิทานอีสาน นิทานเรื่องนี้เขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด้อครับพี่น้อง ผีเลาะบ้าน
ทอง มื้อแลงซื้อยาแก้ไข้ไปให้พ่อโตอยู่นาแหน่เด้อ เลาบ่สำบาย
ครับอาข่อยก็ว่าอยู่บ่เห็นเลาเข้ามาในบ้านสองมื้อล่ะ
นั่นล่ะ ซื้อไปให้เลาแหน่ อาไปเก็บเห็ดอยู่แถวนาโต พ้อเลาอยู่เถียง เลาก็เลยฝากอามาบอก
ครับอา เดี๋ยวตอนแลงข่อยสิเอาไปให้เลา เวลาประมาณห้าโมงแลงอยู่เฮือนบักสี
ไปหาเก็บดอกไม้มาไว้บูชาแหน่เด้อ
มื้อนี้วันศีลบ่พอ
แม่นวันศีลใหญ่
โอ้ยข่อยว่าสิชวนบักทองไปไต่อึ่งอยู่
อย่าหาไปเด้อวันศีลวันพระงูมันหลาย
ครับพอข่อยบ่ไปดอก แต่ข่อยบ่ได้ย้านงูเด้ข่อยย้านผี
แม่นนั่นแล้ววันศีลผีมันมักมาหาเลาะบ้าน
อีหลีบ่พอ
บ่ฮู้คือกันเคยได้ยินแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้า
บ่แม่นเพิ่นเว้าตั๋วเด็กน้อยซื่อๆบ่
กะอย่าเถาะอย่าลืมไปเอาดอกไม้เด้อ
ครับพอ เว้ากับพ่อแล้ว บักสีก็ย่างไปเฮือนบักทอง ทองโตปรากฏเห็นดอกไม้อยู่แถวใดบ่ ดอกไม้หยัง ดอกไม้เอามาบูชานั่นแหม โอ้เฮาเห็นแต่อยู่วัดนั่นแหล้ว ดอกไม้หลายคัก โอ้ยกะบ่ไปเอาละเนาะอยู่วัด เดี๋ยวมันสิบาป คันสั่นโตก็ไปขออยู่เฮือนผู้สาวเฮา เฮือนไผ เฮือนสาวพรนั่นบ่ แม่นแม่นโตก็เว้าปานเฮามีผู้สาวหลายคนเนาะ ยังสิถามอยู่ว่าอยู่เฮือนไผ จักแล้วลางเทื่อโตมีผู้สาวหลายคน ปะพาเฮาไปขอแหน่ติ ส่ำนี่ก็ให้ยากนำอยู่น้อเฮามีแนวสิไปอยู่เด้ คันโตบ่พาเฮาไป เทื่อเฮาลักจีบผู้สาวโต โตสิฮู้อยู่บ่ ห่วยบ่ได้บ่ได้ ไปไปเฮาสิพาไป
อ้ายสองคนมาหยังน้อ
อ้ายพาบักสีมาขอดอกไม้นำน้องพร มันสิเอาไปบูชา
อ๋อจ้า อ้ายสีเด็ดเอาเลย
ขอบใจเด้อน้องพรอ้ายเอาบ่หลายดอกสิเอาจักสองสามคู่
จ้าอ้าย
หลังจากบักสีเอาดอกไม้ไปไว้เฮือนแล้ว บักท่องกะส่วนเมื่อหน้าเป็นหมู่ เฮาพาโตไปเอาดอกไม้โตก็ต้องพาเฮาเมื่อหน้าเด้อ โตสิเมื่อหน้าเฮ็ดหยัง เฮาเสียวยาแก้ไขไปให้พ่อเราบ่สำบาย เสียวแนวกินแลงไปให้เรานำโอ้โอ ไปที่สันขากลับสิบ่มืดบ่ บ่เป็นหยังเฮาเอาไฟฉายไปนำอยู่ โอเคเซียว เว้ากันแล้วเทิงสองก็ย่างไปหน้าพ่อใหญ่ดำ สองเสี่ยวมาหอดหน้าพ่อใหญ่ดำก็เป็นเวลาหกโมงแลงพอดี เจ้าเป็นจังไดแน่พอไข้แห้งอยู่บ่ แห้งเติบอยู่ ซื้อยามาอยู่บ่ล่ะ ซื้อมาอยู่พอ กินข้าวซะก่อนจังกินยาข่อยเอาแนวกินมาให้เจ้าอยู่ เออเออดีดี เจ้าไปตากฝนบ่พ่อใหญ่เจ้าคือไข้ แม่นแล้วสองมื้อก่อนกูไปลกหญ้าคันแท่หน้าตากฝน กะสำพ่อ เจ้าก็ไปหาตากฝนเนาะ กูกะว่าสิบ่เป็นอีหยังนี่แล้ว กินข้าวแลงซะก่อนเนาะหมอจังเมื่อ โตเอาข้าวมาเพื่อเฮาอยู่บ่ล่ะ เอามาหลายอยู่ กินบ่เบิดดอก โอเค กินซะก่อนจังเมื่อก็ได้ โตไปดังไฟแหน่เฮาสิอุ่นปลากระป๋อง เออเออ พ่อกินข้าวแลงกันแล้ว สองเสี่ยวก็ขอโตเมื่อบ้าน ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มกว่า ข่อยสองคนเมื่อก่อนเด้อพอ มื้ออื่นสิมาใหม่ ไปพากันเมื่อซะ เศร้าไวๆเด้อพ่อใหญ่ เออ ขอบใจ เทิงสองยางมาหอดตีนบ้านก็เห็นคือจังมีคนสามสี่คนยางสวนกัน คือจังหาอีหยังอยู่ข้างหน้า ท่อง เข้าเจ้าพากันย่างหาอีหยังนั่น จังว่าตี้แม่นคนบ้านเฮาอยู่บ่คือบ่คุ้นหน้าเลย ไปถามเบิ่งบ่ มันสิคือบ่เทื่อบ่แม่นคนบ้านเฮาก็บ่น่าสิไปถามหยังเขาเจ้าเด้ คือบ่คือก็ต้องไปทางนั้นอยู่แล้วก็เขาเจ้ามาย่างอยู่ทางไปเฮือนพวกเฮา ก็สิไปอยู่แต่ว่าถ้าบ่แม่นคนบ้านเฮาก็บ่ต้องไปถามหยังเขาเจ้าเด้อมันสิเสียมารยาทให้เขาเจ้าถามพวกเฮาก่อนจังตอบเขา ถามซื่อๆก็สิเสียมารยาทอยู่บ่ ก็มันบ่แม่นเรื่องของพวกเฮาเนาะโอเคบ่ถามก็บ่ถามไปไป พ่อสองเสี่ยวย่างเข้ามาใกล้คนที่ย่างอยู่นั่นก็หายไปแบบบ่น่าเชื่อ ห้วยท่อง เข้าเจ้าไปไสเบิดล่ะ เอาคือเป็นตะเงิดแท้พริบตาเดียวบ่เหลือพ่อคน แล้วบักสีก็คิดพ้อคำที่พ่อเว้าก่อนสิไปหาดอกไม้มาไว้บูชา ข่อยว่าสิส่วนบักท่องไปไต่อึงอยู่
อย่าหาไปเด้ วันศีลวันพระงูมันหลาย
ครับพอข่อยบ่ไปดอกแต่ข่อยบ่ได้ย้านงูเด้ข่อยย้านผี
แม่นนั่นแล้ว วันศีลผีมันมักมาหาเลาะบ้าน
สี โตคือบ่ปากหมอ ท่องเฮาคิดพ้อแล้ว คิดพ้อหยัง มื้อนี้เป็นมื้อวันศีลใหญ่พอเฮาว่าผีสิมาหาเลาะบ้านเฮาคิดว่าที่เฮาสองคนเห็นมันน่าสิเป็นผีได้เสี่ยว ห่วยแม่นบ่โตคือเว้าเป็นตาย้านแท้ เรื่องจริงได้เสี่ยวเฮาบ่ได้เว้าเล่น ตอนนี้คือจังบ่ทันเดึกผีคือสิออกมาไวแท้หมอ เฮาก็บ่จักแล้วแต่ว่าถ้าเป็นคนจังใดก็บ่หายไปไวปานนี้โตว่าบ่ล่ะ ก็แม่นอยู่ ปะฟ้าวไป ไปไป
สุภากันแลนหนีอีหยังมา
ข่อยสองคนถูกผีหลอกครับพอ
ห่วย ผีอยู่ไสล่ะ
อยู่ตีนบ้านบักหลายโตหนึ่ง
มาสร้างว่าแท้แม่นอีหลีบ่ท้อง
บ่แน่ใจครับเอาจักมันผีหรือคน
แนวใดสั่นบักสีคือว่าผีหลอก
ตอนพวกข่อยเห็นมันก็เป็นโตคนนี่ล่ะครับพ่อพวกข่อยย่างเข้าไปใกล้ก็บ่เห็นไผแล้ว
คันว่าแนวนี้เอากะย่านว่ามันสิเป็นผีอยู่เด้อมื้อนี้แห่งวันศีลใหญ่อยู่
คือเป็นตาย้านแท้ล่ะบ่ทันเดึกผีก็มาหาหลอกข่อยมาสิกล้าย่างเมือเฮือนน้อ เดี๋ยวให้พ่อเฮาย่างไปส่งก็ได้เสี่ยว
ห่วย กูคือจังบ่ทันได้ว่าจังได
ไปส่งข่อยแหน่เด้ออาว
เออเออ ไปกับไป ว่าแต่สูพากันมาแต่ไสล่ะ
มาแต่นาครับพ่อข่อยเลาบ่สำบายข่อยเอายาไปให้เลาก็เลยชวนบักสีไปนำ
โอ้โอ เล่าไข้แน่ละบ่
ยังบ่ไข้ปานใดครับ
แสดงว่าเป็นแห้งอยู่ติเที่ยวไปเบิงเล่าแน่ล่ะเทื่อไข้ขึ้นสูงพอได้เซ็ตโตให้เล่า
ครับอาว
ไป เอาสิพาเมื่อ
ครับอาว ขอบคุณครับอาวที่มาส่ง
บ่เป็นหยังดอก เอาเมื่อก่อนเด้อ
ครับอาว
ห่วย หมามาหอนหยังน้อยามนี่ กูก็ย้านผีอยู่เด้อ
สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วเนาะครับพี่น้องถ้าถึกใจก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นำเด้อครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อขอบคุณหลายๆครับแล้วพ้อกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ